อ้าโธ่
มามาเดี๋ยวข่อยย่างก่อน
โดย
อย่าอันนั้นได้ล่มได้
โดย ขี้หิน
โยคือสิกุ้มโดนเติบอยู่ดอกเนาะเอ้ยเนาะ
โดย กุ้มโดนอยู่ เพราะว่าบ่ได้เปลืองปานใดนะ
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสาวลำพร
โดยสบายดีพี่น้อง
ว้าคือขาวแท้อันนี้เนาะ
แม่นขาวจุนพูนเลยเนาะ
โดย ทักทายสบายดีพี่น้องเนาะสบายดีปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางบ่าวพามีกับสาวลำพรเดินทางมาที่บ้านแก้งกระเบาเนาะ
โดย โดยแม่น
เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยซึ่งว่ามามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางลุงเนาะสาวลำพร
แม่น
เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินให้บ่าวพามีและสาวลำพรซื้อข้าวสองกระสอบมาให้ครอบครัวน้องน้ำเพชรเนาะพี่น้อง
โดย โดย
โดยมื้อนี้ซุมเฮาก็มานำกันคือเก่าหวังว่า เอฟ ซี คือสิคิดฮอดเนาะเฮาบ่ได้พ้อกันหลายมื้อได้สาวลำพร
โดยแม่น แม่น
บ่ได้พ้อกันอ่าพ้อกันอยู่แต่ว่าบ่ได้ออกคลิปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดยแม่น
จังใด เอฟ ซี คิดฮอดก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะป้าจังใดก็เข้าไปหาเพิ่นนำกันเนาะสาวลำพรเนาะโดยก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทางบ่าวพามีก็ได้มาฮอดมาถึงอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานของอ่าน้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอื้อพรเนาะหวังว่า เอฟ ซี คือสิจำได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถูกช่วยเหลือมาคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญหลายๆท่านช่วยเพิ่นแล้วก็หลายๆช่องเคยเข้ามาถ่ายเนาะอ่าบ่าวพามีเข้ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็มีทางอันแหละพอลุงใจดีเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นอ่าอยู่ประเทศใดแล้วเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะพี่น้องแต่ที่หลักๆเพิ่นก็เป็นคนลาวเฮาหั้นแหละเพิ่นก็เคยช่วยน้องน้ำเพชรมาเพิ่นก็ผ่านบ่าวพามีกับสาวลำพรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็ให้บ่าวพามีและสาวลำพรอ่ามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอีกครั้งเนาะบ่าวพามีก็เดินทางมาบ้านแก้งกระเบาพี่แหละพี่น้องเมืองไซบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ทางเฮาก็ซื้อข้าวเนาะข้าวสารร้อยกิโลสอบละห้าสิบโลเนาะพี่น้องเนาะสอบหนึ่งก็อยู่ที่อ่าเจ็ดแสนสามพี่น้องเอ้ยก็ซื้อขนมมาฝากมาต้อนเพิ่นแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งสิมามอบให้เพิ่นเนาะโดยป้าจังใดก็เข้าไปหาเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นแหละเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่พี่น้องโดยเนาะผู้แหละทั้งสาวลำพรสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
อ มานำกันคือเก่าหวังว่า
โดย
เอฟ ซี คือสิคิดฮอดเนาะ
โดยแม่น
เพิ่นบ่ได้เห็นซุมเฮาไปนำกันอ่าหลายมื้อพี่น้องเอ้ยไปสะเข้าไปอ่านำกันพี่น้องเอ้ยจับกล้องให้สาวลำพรนำเนาะอ่าโธ่บ่ได้พ้อแต่ดนแหละเนาะสบายดีเด้อเบิดทุกคน
โดย
อาโธ่
เอาเอาธงใดเอาธงใดเอาเลือกก่อน
เลือกเอาเบิ่งดูหะ
ให้น้องสาวหล่าเลือกก่อนเด้อ
<laughs>
โดยเอาเลือกเอาเลือกเอาลูกเอาธงใดเอาสีหยังเอาถุงหนึ่ง
เออบ่เลือกได้สารลำพรเอ้ย
เอาสีหยัง เออ
แล้วแต่บ่นาง
เอาธงใดก็ได้บ่ลูกเอาธงนี้เนาะ
เออทุจ้าก่อน
เอาเฮ็ดอะไรก่อนเฮ็ดอะไรก่อน
ได้เอาได้ได้
โดยโอ้ยน่าฮักแท้เดะเนาะ
<laughs> โดย
เอื้อยก็เอาสีนี้คือกันเนาะ
เออ
ไอ้เรื่องโทรน้องบ่โยยันว่า
เอ้าอ้าย
ยันบ่เป็นพี่น้อง
<laughs>
โดย
จำได้ได้น้อง
โดย
ไม่ได้แกะในหนูเลย
โดยเนาะถือว่ามื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามครอบครัวของอ่าน้องน้ำเพชรเนาะแล้วก็
โดย
โดยแม่น
ครอบครัวเอื้อพรเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
มื้อนี้ยังบ่ได้ไปเวียกทางใดบ่
บ่ ไป อั่น เฮ็ดเวียกช่วย อั่น เรือนดีเดะ เพิ่น
โอ้มี
อ๋ออยู่
เสียอยู่
คน
ข้างๆน่ะบ่
โดย แม่นแล้ว
คนเสียบ่
ภาคทางมันเสียวานนี้
อื ม
อืมโดย
แบบกินเหล้าหลายหั้นนะ แล้วมันช็อก
เอ้าสร้างว่าแท้
มันอากาศเย็นหั้นนะ
อันเด็กน้อยบ่หรือว่าผู้เฒ่า
อันอายุจักปี
สามสิบ สามสิบสอง
อื
สามสิบสองปี
มกำลังอยากสร้างอยากสาเนาะ
โดย
แม่นแม่น
อันมีครอบครัวแล้วบ่ผู้ชายบ่
โดย มีแล้วเมียเป็นคนไทยแต่บ่ได้ลูกหั้นนะ
อ๋อ
อืม
เสียวานน่ะ
โดยขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะ
โดยโดย แม่นแม่นบ้านใกล้เรือนเคียงของสะพรเนาะพี่น้อง
โอ้ย
โดยแม่นแล้ว
เนาะ บ่ได้พ้อแต่โดนพาสบายดีอยู่บ่แม่ตู้
โอ้ย
เอ
อยู่ดีมีแรง
สบายก็
อ
คือเก่าบ่
คือเก่าล่ะพ่อเอ้ย
โดยโดย
โดย
มีแต่ลูกนี่แหละคำ
ซื้อยาให้กินตลอด
เอ
หาเงินมาได้
<chuckles>
เออ
อ
กลัวแต่แม่
แม่ตู้เป็นพยาธิหยังหาแม่ตู้
เป็นหยังหั้นตู้
อืมเจ็บนะนี่ลูกเจ็บปดในกระตูนเส้นเอ็นกลางคืนสิบสองโมงมันขึ้นแล้ว
อ๋อกลางคืนแบบอากาศเย็น
เอออากาศเย็นหั้นนะ
แม่น
สิบสองโมงมันขึ้นแล้ว
กลางคืนอากาศเย็นเด้ตู้
ได้กินหืดกินยาอยู่บ่ซะตู้
ลูกนี่แหละซื้อมาให้กินมีหมดยาเจ็บอันใดก็มาแม่สิเอา
เออ
เออ
มาให้เบิ่งเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
ยาแม่เนี่ยโอ้ลูกเสียหลาย
ให้หลานไปเอาก็ได้บ่ย้านเจ้าลุกยาก
บ่ แม่เสื่องย่านหลานลิ้
หลานบ่รู้บ่
<chuckles>
น
เอ
เพิ่นเชื่อง
เออ
อ
ไว้
เสื่องไว้ย้านหลานลักลิ้น
โดย
ย่านหลาน
โดยแม่น
โดย
ลิ้นหลานบ่จักย่านมันกิน
อยู่ ยากินทั่วทีปบ่ได้เดะเนาะ
โดย
แม่นแม่น
<chuckles>
ผู้น้อยนี่แฮ่งอั่นเต็ก
เพื่อไปเบา
เออ
เพิ่นว่าขนมมันไปค้นมากิน
กินฮอดขนมขนมยาก็กินบ่
<chuckles> โดย
อืม
โดยนั่นแหละเนาะก็บ่ได้มาแต่เฮิงเลยซุมเฮากับเอื้อพรเลยเนาะ
โดย
ทางเอื้อพรคุมื้อนี่ไปไสแต่ละมื้อนี่หะเอื้อย
ก็บ่ได้ไปทางใดแหละ อยู่แต่ในเรือนคันมื้อใดบ่ได้ไปไสก็ไปหาฟืน
เออ ไปหาพื้น
โดยแม่นแล้วหาฟืนแล้วก็ปลูกผักถางอันนี้แหละ
ปลูกผัก
ถางป่าหลัง
หาฟืนมาสุมมาดังนี่บ่หรือว่าเฮ็ดถ่าน
หาฟืนมาดังแหละ เฮ็ดถ่านก็
เออผู้สาวลำ
บ่มีผู้
อ๋อ
พรทางข้างเจ้าผู้ใด
พาเฮ็ด โดย
โอ้แม่นบ่ของเพิ่นบ่นี่
โดย แม่นแล้ว
โดย
เอ้าไปเอามาแบบใดหั้นเอื้อย
ซาเล้งบ่
เราไปอั่น ไปซีนเด้ ไปซีนแล้วก็จ้างเพิ่นไปแก้ให้หั้นนะ
เออ
จ้างรถไถเพิ่น
เอ้าคือเอื้อยบ่ได้มีรถบ่ซะ
โดย
รถตายแหละ
เอ้าซาเล้งหั้นบ่
โดยซาเล้ง โดย ตายแล้วอยู่หลังบ้าน
เออ
เอ
ซาเล้งเก่าเพิ่นเดะ เพราะว่ามันหลายปีแล้ว
เพราะว่าแต่กี้อั่น เห็นเพิ่นขี่อยู่ช่วงเขาบ่จิตมาหาเนาะ
โดย แม่นแล้ว แปลงเพิ่นก็ว่า
โดย
โอ๊ย แปลงบ่ได้ดอกซื้อคันใหม่โลดว่านะ
แม่นอยู่แปลงแล้วแฮ่งเบิดเงินหลาย
แบบมันเก่าหั้นนะมันมันโดนแล้วเพิ่นว่าแปลงมาก็บ่ได้โดนก็เสียหั้นนะ
โดยโดย
บ่ได้เสียเงิน
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยหลัง ๆ คลิปก่อนเนาะ จั่งไปเบิ่งพี่น้องเอ๋ย
โดย
โดย
ผู้ทางแม่ตู้เพิ่นเอายามาให้
โอ้ย หลายอีหลีอันนี้
ยาแม่หมดเลยหลายลูกหาเงินมาได้ปัวแต่แม่
เออ
เออ
ไป
จักพกอิหยังแหน่เนาะแม่
คลินิกก็หลาย
เบิ่ง ๆ มาลูกขออนุญาต
มีแต่ยา
อ่าน
เบิ่งเด้อ
โดย
ก็พอรู้ยาแหน่หน่อยหนึ่ง
เออ ๆให้สาวลำพรเบิ่งดูหะ
โดยโดยโดย
อันนี้หั้นกินเบิดทุกอย่างเลยบ่นี่นะ
อัน กินหมดกันหน่อย
เออ อันนี้น่าจะเป็นยาบริษัทอันนี้เนาะ
กิน
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
โดย
โดย
มันดียังเหาะ
แม่ตู้ก็ยังกินอยู่บ่นี่
ดีเจ็บคอบ่ อันนั้นแหละ
อันฮ้อนในแม่กิน
แม่น
ไข่แน่
แม่นกินฮ้อ
อื
แก้ร้อนในก็ได้
ม อันนี้เอฟเพิ่นเอามาให้บ่หรือว่าจั่งใด
แม่โดยฮ้อนในเจ็บในเจ็บ
อ่า คล้ายคล้ายคือเป็น
โดย
อั่น ต้านไวรัสหั้นนะ
อยู่คลินิก
โอ
ฟ้าทะลายโจรน่ะ
ลูก
้
อยู่คลินิกนี่แหล้วไปกวดคลินิกแล้วเพิ่นเอาให้
เออเป็นยาต้าน ตอนช่วงโควิดเนาะ
โดยโดย
ฟ้าทะลายโจรนี่แบบ
โดย
แม่นๆ
ขายดีอันดับหนึ่งเลย
โดย
<chuckles>
แพงเติบอยู่ใดเนาะอันนี้ก็
<chuckles> ไผก็ต้องซื้อไว้ติดบ้าน
โดย
อันนี้คือเอื้อยซื้อให้เพิ่นบ่
โดย แม่นแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มียาหยังแหน่ให้แม่ตู้นอกจากนี้หะ
ไปกวดคลินิกแล้วเพิ่นจัดให้
วิตามินบ่
ยาแก้ปวดอันนี้ก็
อื
ยาแก้ปวด
ม
โดย ยาแก้ปวด ลดไข้ก็กินได้ ยาดีกระเพาะนำบ่
โดย
โดย แม่นแล้ว ยาดีกระเพาะ
กระเพาะลำไส้
คือแม่ตู้นี่มีปัญหาเรื่องกระเพาะนำบ่
กระเพาะนำเพิ่นเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืม ยาดมยาหม่อง
อั่นอา
ลำไส้นำ
อาการน่ะเป็นจั่งใดเกาะแม่ตู้เจ็บหั้นคือแบบใดลอง
นั่งดีๆลูก
เจ็บนี่มันกลางคืนแล้วเจ็บมึนออกฮ้อนใจอยากลุกอยากพาดทอดแต่มันบ่เอาตัวนี้
เว้าหั้น เออ
เพราะมันเอาหัวใจแม่แม่ไปหัวใจกับหัวนี่
เดี๋ยวยาอันนี้แหละเพิ่นลักกิน <chuckles>
โดย
แต่บ่อนอื่นมันเอาหมดเลย
คุมื้อนี้ก็ยังเจ็บบ่
เป็นวิตามิน
โดย แม่นแล้ว เพิ่นลักกิน <chuckles>
โอ้ ถ้ากินอันนี้ไคแน่
เจ็บ โดยโดยโดยอยู่นำตัวนี้แหละ
เออ
โดย
กิน
คือว่าแห
โดย
หมดเลยยาเพิ่นจัดให้นี่
ล้วแม่เอ๋ยต้องได้กินยาประจำ
ไปคลินิกสองบ่อนยาเพิ่นจัดให้กินหมดเขา
โดย
เออ
น้อยเจ็บแล้วแต่มันสิถูกตัวใดถ้ามัน
คือเอื้อยนี่ได้พาเพิ่นไปกวดอยู่บ่
โดย ก็ไปไปกวดเพิ่นก็
เพิ่นว่าเป็นหยังหะเอื้อย
ตอนนั้นไปกวดอยู่คลินิก อั่น ลาวเวียดน่ะ เพิ่นเว้าว่ากระดูกโป่ง กระดูกทรุดหั้นนะ
อื
กระดูกสันหลังนี่โป่ง
อ๋อ
ม
แต่อิหยังน่ะดีเบิด
แม่นทุกคน เกือบทุกคนเดะอายุแก่ไปหลายแล้วกระดูกอยากโก่ง
แบบเครื่องในหั้นน่ะ
โดย โดย
หัวจอกหัวใจหยังดีเบิด มีแต่ว่ากระดูกสันหลังทรุดโป่ง
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็วางยาให้กินแหละ เพิ่นกินเพิ่นก็ยังเจ็บอยู่หั้นน่ะ ก็เลยบ่ได้พาไปกวดอีกรอบสองหั้น
เออ
ก็เลยซื้อยาอยู่คลินิกในบ้านเรานี้
คลินิกในบ้าน
คันเพิ่นเจ็บแต่ละเทื่อก็มีแต่ไปกวดอยู่คลินิกในบ้านเรา
แล้วก็รักสามคลินิกรักสามเพิ่นก็เนาะ
โอ
แล้วเพิ่นก็จัดยาให้
้
ยาให้ทุเลาพอได้แต่ทุเลา
โดยโดย และเฒ่าโอ้เนาะแม่เนาะ เฮ็ดจั่งใด
โดย แม่นแล้ว อยู่นำยา
พี่น้องเอ๋ย
คันขาดยาแล้วบ่ได้
อืม
นอนโอย
คือลาวก็เอื้อพรก็มีภาระเนาะ
โดยแม่นแล้ว
คือเรารู้แหละพี่น้อง
พอละหลาย
ถ้าว่าไผบ่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวซี้เนาะเอื้อยเนาะ เลี้ยงลูกสามบ่เอื้อยลูกน่ะ
โดย เพราะว่า โดย แม่นแล้ว สามคนแล้วก็
สามคน แต่ก็ยังเข้าโรงเรียนคือเก่าบ่นาง
โดย
เออ ป.หยังแล้วตอนนี้หั้น
<chuckles>
ป. สอง เก่งอยู่บ่เรียนน่ะ
ป. สอง ได้หมากหยังลูก
โดย <chuckles>
เลย
มักห้าโอ้
ได้มาหา
คือได้น้อยแท้นี่เนาะ <laughs> เออ
<chuckles> โอ้
เก่งแท้ได้บ่
โดย ๆ
บัดหน้านี่เอาให้ได้มักสิบเด้อบัดหน้าเด้อ
ไปโรงเรียนทุกมื้ออยู่บ่
<chuckles> เออย่างไปบ่นาง
โดย
เจ้าคุณกระจับแม่แก่โถ
โดยแม่นแล้ว
ย่าง
แก่
ไกล
ไป
แก่เจ้ากระจับแม่
เติบบ่ โรงเรียนไกลเติบบ่
โดยไกล ไกลทางโค้งเด้
ครึ่งหลักพู้
ทางโค้ง
โอ
อ๋อ คันทางโค้งเรามา
้
อั่น แม่นบ่ที่ว่า
เลยเลยขึ้นไปมันมีร้านค้าเด้ตรงข้ามมัน
โอ้แสดงว่าโรงเรียน
โอ้ไกล
สองร้าน
ตัวนั้นเดะซั้นเนาะ
เติบเดะเนาะ
โดย แม่นแล้วโรงเรียนตัวนั้น
โดย เห็นเด็กน้อยหาก็เลิกโรงเรียน
อา
โดยแม่นแล้ว
พวมมาน่ะ
คือมื้อนี้น่ะ อีละ นางบ่ได้ไปบ่หรือว่าจั่งใดหั้นล่ะ
แล้วไปแล้วแม่เพิ่นบ่สำบายแล้วเพิ่นก็
บ่ได้ไป
เออ
ช่วยเฮือนนี้แล้วแม่อยู่กับแม่เฒ่า
โดย
เอื้อยก็เป็นไข้บ่หรือว่าแนวใด
วิน ๆ หัว เมื่อคืนนี่ก็ไปช่วยเวียกเพิ่นดึกหั้นนะ
วินหัว
เพิ่นย่อข้าวเปียกดึก
อื
สิวิน ๆ ก็ยังบ่ได้ไปช่วยเพิ่น
ม
มันยังเมื่อย
คือลาวก็ไปช่วยเวียก
โดย แม่นแล้ว
อ่า บ้านศพเนาะ หรือว่าภาษาไทยแม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
งานศพโดย
อ่างานศพเนาะพี่น้อง
งานศพ
บ้านใกล้เรือนเคียง
ได้พักผ่อนพ่อเอ้ยหาเงินมาได้ผัว
เออ
บ่ได้
แม่
เฮ็ดจั่งใด
อยู่
โดย
เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่ก็
นั่นแหละ
ถือว่าสู้ได้พี่น้อง บ่จักสิ อั่น ค่าเทอมลูกเรียนเนาะ
โดยแม่นแล้วค่าเรียนแล้วก็
แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินต่างต่าง
ค่าไฟค่าน้ำ
ค่าไฟ
ซื้อเบิดนะทุกอย่าง
เดือนหนึ่งเท่าใดค่าไฟนี่เอื้อย
ค่าไฟก็บางทีก็ห้าสิบปลาย บางทีก็หกสิบ มันก็แล้วแต่
อืมก็โอเค
ห้าสิบหก
หั้นนะ
อยู่เนาะส่ำ
สิบก็
เดือนหนึ่ง
นี้ก็
โอเคอยู่
มันคันสิเว้าแล้วแต่ค่าน้ำกับไฟนี่มีแสนห้าพุ่นเนาะ
อืม โอ
อ๋
้
แต่ละเดือนแสนห้า
อคันแสนห้านี่ก็แพงอยู่เดะเนาะ
แพงอยู่เดะเนาะ
โดย
ทั้ง ทั้งน้ำพร้อม
ทั้งน้ำทั้งไฟ
ค่าน้ำนี่ห้าสิบสี่พันเดือนนี้
น้ำก็
คือน้ำนี่ อั่น ใช้ประปาบ่อยู่พี้นะ
โดยแม่นแล้วใช้ประปา
โอ้ประปานี่แพงอยู่แล้วเนาะ
โดยแม่น
โดย
ๆ
เดือนนี้น่ะห้าสิบสี่พัน
โดย ๆ
แต่ก็ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่น
ยังบ่ทัน
ยังบ่มี
เออ
จ่ายบ่มีเงินจ่ายเพิ่น
เงิน เพราะว่าเราบ่มีเวียกเฮ็ดเดะช่วง
อ๋อ
เพราะว่าคันน้ำบาดาลเราธรรมดาก็คือสิบ่แพงปานใดเนาะ
ถ้าเงิน โดย
อันนี้เพิ่นเข้าน้ำประปาเดะ
แม่นแม่น คืออั่นเรา
เงินค่างบอันก็เพิ่นสิมาเก็บ
เราใช้ไฟฟ้าเดะใช้โฟมเอาหั้นนะ
โดย ๆแม่น
ก็จะ
ๆ
โดยมันเจาะบ่ได้เดะ
บ่แพงปานใด คันว่าประปาแล้วแพงก่อน
อื ม
มันเจาะบ่ได้
เจาะบ่ได้บ่
โดย แม่นแล้ว ไผก็ใช้น้ำ อั่น ประปาเบิด
เออ
เพราะว่ามันบ่มีน้ำหั้นนะ เจาะบ่ได้เพิ่นมาวัด
โดย ๆ
อ๋อ
นั่นแหละเนาะ
คันว่าเฮ็ดเลิกเลิกนี่น่าจะมีอยู่ คือแถวแถวบ้านเจ้าบ่ บ่าวมี
บ้านเราก็บ่มีน้ำใดเอื้อยเอ๋ย
บ่มีคือกันใด
ต้องซื้อซุมเราแฮ่งยาก
อั่นเพิ่นหาแฮ่งซื้อ
โดย
<chuckles> อยู่เรือนเพิ่นแฮ่งซื้อเอา
ซื้อตลอด
โดย ซื้อตลอดนี่ค่าใช้
โดย
แท็ง
จ่ายนี่ต้องแพงกว่านี่เนาะ
แท็งละเจ็ดสิบ
โดย
ต้องแพงกว่านี่
แม่น แม่นแม่น แพงอยู่
เดือนหนึ่งต้องใช้เบิดหลายบ่
ก็หลายอยู่เดะ
อ๋อ
<chuckles> ประหยัดสุด แต่ละเดือนก็ประหยัดเอาหั้นแหล้วเนาะ
แม่น ข้อยเห็นแม่เฒ่าเลาเว้าอยู่ ล้างผักอันนี้แล้วก็ต้องมา
<chuckles>
อั่น รดนั้นรดนี้ให้มันได้
โดย
แม่นแม่นแม่น
หลายหลายอย่าง
แม่นั่นแหละ
โดย
น้ำที่ว่าเราใช้
เออ
อันนี้คือกันนี่แหละ
แล้วก็มารดผักรดหญ้านำ
โดย โดย
เยอะ
คือเอื้อยก็อยู่เรือนก็ปลูกผักปลูกหยังหั้นแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยก็
เฮ็ดจั่งใด
นี่แหละปลูกผักกับแม่กินนะ
ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก
โดย
ก็มีแต่แบ้กิน
อืม
แบ้ไก่ เราบ่มีแนวอ้อมเดะบ่มีผ้าแยง
อื
เออ แม่นเลย
ม
มีแต่ปลูกหมากพริก
คือช่วงนี้ก็คือเห็นหั้นแหละเนาะเอื้อยเนาะ มันก็บ่มี
โดย
อั่น เวียกงานหั้นนะ
บ่มีเวียกเฮ็ดช่วงนี้
แม่นแม่นเข้า ฤดูแล้งเนาะ
แม่น
โดย
คันว่ายาม
ฤดูแล้งมันบ่คือฤดูฝน
คันว่ายามฝนก็ยังว่าไปหาหน่อไม้เนาะนาง
โดย
แม่น
หาหน่อไม้
เออ
หาหน่อไม้มาขาย
รับจ้าง ดำนาเนาะลก
หารับจ้าง
ดำนา ลกกล้า
กล้าพอได้อยู่
ได้ก็หา
โดย
น้องน้ำเพชรนี่เป็นอยู่บ่
หน่อไม้
อั่น
โดย
ดำนานี่เป็นอยู่บ่นาง
หน่อไม้เก็บหอยเก็บปูเลยก็
เอ
เป็นบ่
แม่ยามนั้น
อ
อื
โดย
<chuckles>
นึ่งข้าว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยแม่ได้ได้บ่ลูก อ๋อ
โดย
เก่งเดะบ่าวพามี
น้องน้ำเพชรนี่เฮ็ดหยังแหน่ได้แต่ละมื้อช่วยแม่ลองเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเบิ่งดูหะ
ล้างถ้วย
โดย
แล้วก็กวาดเรือน
กวาดเรือน
กวาดเรือน
เอาน้อง
เอาน้อง
โอ้
เออ
ก็รดดอกไม้ช่วยแม่
ส่ำนี้แหละเนาะเวียกเด็กน้อยพี่
โดย
โดย
น้องเอ้ย
แม่น แม่น ถือว่าเก่งเดะ รู้ความเดะ เฮ็ดได้ส่ำนี้น่ะ
แม่นแต่เรือนเพิ่นก็สะอาดสะอ้างคือเก่าเนาะ มายามใดก็
โดย
มาก็เห็นปลูกดอกไม้เต็มอยู่แต่ออนซอน
<chuckles>
โดย ปลูก
<chuckles>
โดย
ไว้
มักปลูกเนาะเจ้า เห็นทางนั้นก็มีสวนมีหยังทางลุ่มอะนะ
โดย แม่นแล้ว
แม่น
ทาง
ปลูกแล้วก็เพิ่
แม่น
ข้าง
นก็มาขอ
เอ
เออ
ก็บ่ได้ขี้ถี่
อ
เพราะว่าปลูก อั่น ไว้ให้มันงามหั้น
แม่นแหละ
โดย
นะเอ้
แม่น
แม่นปลูก
เรือนไผขอ
แม่น
ประดับเรือนชานนำ
ก็ให้ โดย
อ้าว มานั่ง มานั่งลูก
โอ๊ยโอ๊ย
<chuckles>
มา มานั่งใกล้ข้อยก็ได้
อืม
โอ๊ยนั่นได้ได้ลูก
นี่ <chuckles>
เอ
เอ
ดื้อ
อ
้ย พอดี อั่น ซนส่ำนี้นะ
<clears throat> โดย
บ่
โดย
คือน้องน้ำเพชรน่ะน้องหยังเกาะอันนี้
เป็นหยังดอกเด็กน้อย
น้องโจ๊ก
น้องจก โอ
น้องโจ๊ก
โดย
้
ชื่อจริงเพิ่นมันก็บ่แม่นนะ
นั่นแหละอ้ายโจ๊ก
โจกแบบโจกอั่น
มาผู้นั้นเอิ้นหยอกหยอก
กิน
<laughs>
แล้วไป
นี่บ่
จกขุดบ่
เอิ้น
โดย
จกขุดบ่หรือโจก อั่นชงกิน
<laughs>
ก็ใช้ชื่อโจ๊ก
ตะวัน
แต่บ่รู้ว่าโจ๊ก
โอ
เอ
หยัง
้ เข้า
อ
เพิ่นทาตะวัน
โรงเรียน ป.หยังแล้วล่ะ
น่าจะโจกกินนี่แหละ
แม่นแล้ว
ป.
เนาะ
สองเอ
โดย
<chuckles> โจกข้าวต้มนี่แหละล่ะเอ้ย
อ
กินข้าวพร้อม
ผู้นั้น
โดย
กัน
เอาผู้
จกผู้นี้
โดย
น้อยนี่เดะซะชื่อจั่งใด
ก็จกเลย
สุขสวรรค์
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 โดย
เราก็ลืมเลยมาโดนเนาะ
แม่น มาโดน
ชื่อเล่นน้องปักเป้า
ก็สิจื่อแต่ อั่น น้องน้ำเพชรนี่แหละ
กับเอื้อพรเนาะ
โดย
<chuckles>
อา
ป้อนเอื้อย
เออ ฮักแพงกันป้อนกัน
พากันกินข้าวกับหยังนางมื้อนี้
กินข้าวเนี่ยมะเขือกับตำแตง
เมี่ยงมะเขือเออ
โดย
กับลวกผัก
โดยโดย
กับลวกผัก ผักปลูกเองบ่
บ่มีของกิน
อืมโดย
โดย
อยากอ้นๆแหน่เนาะ
ป๊า รถแม่น
รถแก่
รถใหญ่อีหลีเนาะเพิ่นแก่
แก่ทรายเดะ
บ่แม่นอั่น ทรายเพิ่นมาเอาในนี่บ่ไปขายน่ะ
โดย เพิ่นนั่นแก่ไปส่งอยู่นาทรายเดะ
อ๋อ
บริษัทอยู่นี่เดะ
เพราะว่ามันใกล้คลอง
โดย ๆ
โดยแม่นละ
บ้านแก้งกะเบาเนาะ
โดย
บ้านเพิ่นอยู่
แม่นเลยไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นของเดะ
คลอง ใกล้คลอง
แม่น
ก็จะอันนั้นแหน่เนาะ เพราะว่ากลางวันนี่มันไง่เนาะเอื้อยเนาะ
มันมีหลายทางเนาะ
โดย
อั่น ทางนี้ก็ไปได้เนาะ บัดอั่นทางสวรรค์พู้นก็ไปได้หั้นนะ
โดยแม่นแล้วลัด ลัดสวรรค์
ไปได้หมด
แม่นแม่น
โดย
สว่าง ลัดท่าหัวช้าง แล้วก็ซอดสวรรค์เดะ
เข้าสวรรค์
โอ้
ทางบึงทะเลเดะ
ก็ได้เข้าท่าแขกก็ได้ เข้า
โดย
เซโนก็ได้ไปทางนี้
เหมาะ
เห็นเพิ่นเมือท่าแขกก็ อั่น ล่องล่องตามเส้นทางอั่นคลองเลยก็ได้เพิ่นว่า
คือซุมเราออกนี่ออกทางนี้ได้บ่
โด
จะสอดไสนี่หะเอื้อย
โดย ทางนี้บ่
โดย
สอดสวรรค์ทางนี้
โอ
สอด้ไกสอนเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เมืองไกสอน
ซอดสวรรค์
โดยโดย
เอ้าลองเมือทางนี้เบิ่งบ่
ออกบึงทะเลเดะ
บ่าวมี
โย่เนาะ ย้านหลงทางเนาะ
สิหลงทาง <chuckles>
<laughs> หลงทางบ่ได้แหล้วน่ะ
แต่ว่าสิบ่โค้งเดะ คันเราอั่น
มันเป็นทาง
คัน
เอ
แดงแบบนี้แหละ
เราสิไปเรือนอั่น
อ
เจ้าหั้นนะ
โดย
คัน
โดย
โดย
เราสิไปไกสอนน่ะนะ
<chuckles>
สิไป อ่า บ้านดงนาคำต่อจั่งซี้น่ะเอื้อย
อ๋อ โดย
แล้วอันนี้หาคือเข้าตัวเมืองของไกสอนเนาะ เลาะแคมคองเลยแม่นบ่
โดยโดย โดยแม่นแล้ว
แม่น
เลาะแคมของเลย
เอาแบบใดน้อเราบัดนี้ลองบ่
ลองไปเบิ่งเนาะบ่รู้ว่าสิฮอดไส
<chuckles> โดย
ทางดี
มันก็
มันก็
อยู่บ่
เป็นทางแดงนี่แหละ
บ่ลงดอกมันเพราะว่ามันเป็นสายทางไปเลยแล้ว
โดย ก็เห็นเพิ่นเที่ยวอยู่ได
เอ
ก็ถาม
โดย
บ่
ไท
โดย
อ
ลงดอก
สวรรค์เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดบุญอยู่
เราก็ต้องถาม
อืม
โดย คันว่าทางนั้นหั้นเคยเมืออยู่เอื้อยอั่นไปแยก
ทางมันทางมันทางสะดวก
โดย
อยู่อั่น
เลย
โรงงานหยังเกาะ โรงงานไม้อัดน่ะ เคยเมืออยู่ทางน่ะ
อืม
โรงงานไม้อัด
โดย
คือบ่มีว่ะ
เอ้า มีโรงงานไม้อัดทางเมือหั้นนะ
บ่
ทางเมืองแม่นแล้ว
มี
ปั๊มตำรวจหั้นเด้เอื้อย
โรงงานไม้อัดอันทางหนองสะพังนี่บ่
ๆโดยป้อมตำรวจน่ะ
อ๋อ
โดยคันทางนั้นน่ะเคยเมืออยู่ฮอดสวรรค์น่ะ
โดยโดย
โดย ๆ
แม่น
แต่ว่าอันนี้หั้นบ่เคย
โดย
ย้านหลงทาง
บ่ มันก็
<chuckles>
<chuckles>
เป็นทางแดงซื่อไปเลย
เออ
แต่ว่ามันอยากเป็นป่าหั้นนะ
โดย
คันคันว่า
อ๋อ
โดย
บ่อันนั้นก็บ่อยากไป
คือว่าแหละเนาะเพิ่นคนแถวนี้เพิ่นเคยไป
ทางบ่สะดวกปานใด
โดย
หั้นนะ
<chuckles> มันเป็นป่า
เราบ่เคย
เออ บ่กล้าแหล้วเนาะคัน
จำ
คันเราโค้งเซโนเข้าไปบ้านเจ้าน่าจะไกลก่อนหั้นนะ
ป่าสาวลำพรเอ้ย
เพราะว่าเรามาจากเซโนมานี่ก็ไกลเติบแล้วเดะ
โดยโดย
แม่น
คันลองไป อ่า เข้าสวรรค์แล้วเลยไปบ้านเจ้านี่น่าจะใกล้กว่าอยู่
โดย อ่า ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย ลองไป
เออ
สิบ่พากันหลงทางบ่พี่น้อง
เบิ่ง
<chuckles>
<chuckles>
บ่หลงดอกทางมัน
อา
เออ
ซื่อแล้วเดะ
บ่หลง
เว้านัวหัวม่วนกันไป
มีบ้านคนบ่เป็นหยังถามเอา
โดยๆ มีบ้าน
โดยโดย ลุยอยู่แล้วเนาะสาวลำพร
โดย
แม่น
จนฮอดบ้านบึงทะ
<chuckles>
<chuckles>
เล
เห็นแบบซี้ก็ลุยอยู่เดะเนาะ
โดย
โดย
<chuckles>
มีบ้านคนอยู่บ่หลง
อื
เออ
ม อือ ๆ ๆ
โดยๆ
อืมนั่งดีๆ
มาหาแต่ปีกายนี้เนาะ
ลูก
ปีกายบ่
มาปีนี้โลด โอ๊ย ใหญ่แหละ
ปีกายบ่เรามา
แม่นมาปีกาย
<chuckles>
มาปีกาย
นี้
เออแม่น
โดยเพราะ
สองพันซาวสาม
แหละเนาะสองพันซาวสาม <chuckles> สองพันซาวสี่เลย
เพราะว่าสิ้นปีแล้วแหละ <chuckles>
มาบัดนี้หลานจนใหญ่
โดย
โดย
<chuckles>
มาบัดหน้านี่ย้าน
นั่งป้อนขนมกัน
เลาเราบ่จื่อเลาอยู่
ฮะ
แม่นแล้ว
เนาะ
โดย
บัดนี้
เออ
<chuckles>
เป็นสาว
เลาก็สิใหญ่เป็นสาวแล้ว
เอ
เอาวันหน้า
บัดนี้
อโดย น้องน้ำเพชรคิดฮอด เอฟ ซี อยู่บ่ เพิ่นเบิ่ง อั่น เอฟ ซี เพิ่น
อืม แบบว่า
เอฟ ซี เพิ่นก็คิดฮอดน้องน้ำเพชรได๋ เพิ่นก็ เออ
โดย
เพิ่นก็เบิ่งตลอดเนาะแต่กี้พี่น้องเอฟ
แม่น
ซีก็คือสิจำได้น้องน้ำเพชร
โดย
โดย
แรกๆคืออ้ายจิตเนาะมาหาเจ้าเนาะ
โดย แม่นแล้ว
เออ
บ่าวจิตกับพ่อแสน
โดยโดย
โดย
แล้วก็
แล้วก็หลายท่านอยู่พี่น้องเอ้ย
พ่อเตียง แล้วก็พ่อบุญ
อืม
พ่อจัน
โดย
โดย
โดยโดย
คือเพิ่นมาพ้อแรกแรกนี่เอื้อยก็อยู่ใน
พอเสียงอีกเด้
แล้วก็บ่
นี้บ่
พอ
ยาว
อยู่
พ่อ
เสียง
เรือนเพิ่นอยู่ใน
ยาวเอ
พอเสียง
บ้านเดะ
อ
พ่อยาว
ขออยู่เรือนเพิ่น อันนี้เพิ่นหาก็มาซื้อแล้วก็มา
หลาย
อ่าเริ่มแรกเนาะ
ปลูกให้
ให้เอื้อยเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะที่ว่าเขาบ่จิตมาพ้อหั้นนะ
โดยๆ
โดย โดย
โดย
อั่น อยู่ไสเอื้อยตอนนั้นน่ะ เหตุการณ์ที่ว่าเพิ่นมาพ้อน่ะ
เพิ่นมาพ้อน่ะ ผู้ข้าอยู่เรือนอันนายบ้านเดะ เรือนเจ้าของดินนี่แหละ
เออ
แบบเพิ่นมีเรือนสองหลังแต่ว่าบ่มีคนอยู่หั้นนะ ก็เลยไปขออยู่นำเพิ่น
โดยโดย
โดย
โดยว่าผู้ข้านี่บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาว่า ผู้ข้ามีลูกกับแม่แล้วขออยู่แหน่ว่ะ
โดย
ผู้ข้าสิบวรบัดให้ดอก
โดย
โดยอยู่แล้วก็เฮ็ดแบบซี้แหละ
อืม
บวรบัดแปลนเบิดอยู่นั่นแล้วก็
โดย
เบิ่งซื่อ
เพิ่นก็ให้อยู่ เพิ่นก็บ่ได้ให้เช่าให้หยังดอก แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ตายใส่หั้นนะ
อ๋อ
คนน่ะอยู่ได้แต่บ่ให้ตายใส่ แม่ผัดออดๆแอดๆอยู่แบบนี้แหละ
อ้าวช่างว่าเนาะ
โดย
<chuckles> มันก็ห้ามบ่ได้แหล้วแบบนี้เนาะ ไผสิส่องเห็นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เออ
ก็เลยว่าเพิ่นมา อั่นสัมภาษณ์ก็เลยว่าผู้ข้านี่อยากได้ดินว่ะ
มันก็บ่ง่ายปานนั้นดอกเนาะ <chuckles>
ดินปลูกเรือน
เอ
เออ
ว่าคันปลูกตูบน้อยน้อยก็ได้ดอกว่า
อ
คันว่าบ่ได้นี่พอได้พาแม่กับลูกอยู่ว่ะ
โดย
เพิ่นก็เลยได้มาซื้อดินตอนนี้ให้
โดย
โดย โดย ก็ดีที่ว่าอันหลายคู่หลายคน
<chuckles> เอื้อยก็ถือว่าโชคดีเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นหั้นนะเอื้อย
แม่น แม่นๆบ่อนซนบ่อนเซา
อย่างน้อยเราก็มีดินมีเรือนเป็นของตัวเอง มีบ่อนซนบ่อนเซา
ของตัวเองแล้ว เพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่พู้นก็
แม่น
เพื่อสิผ่านมาได้ก็รอดล้มรอดตายล้มลุกคลุก
เออ
โดย
คลานแหละ คันสิเว้าก็
แม่น
อยู่เรือนหมู่เนาะ
ๆ
แม่น
เรา
โดย
แม่นเราเข้าใจอยู่เอื้อยตัวนี้นะ
บ่มีโดย
แม่น ๆ
มาอยู่แรกแรกก็เพิ่นส่ำมะปิหั้นแหละ ทั้งด่าทั้งหยังก็ไห้
เออแม่นๆแม่นอยู่
นอนกลางคืนก็ไห้ เหลียวเบิ่ง
เฮ็ดจั่งใด
เออ
แม่กับลูกแล้วก็ไห้
ฝ่าฟันอุปสรรคมาเนาะ
โดย แม่น
จนฮอดมื้อ
อยู่ตูบ
ตอนนั้นน้อง
นี้เลาก็ดาย
เบิ่ง
สาวเพิ่นก็น่าจะยังน้อยกว่านี้อีกแม่นบ่
โดย มันยังน้อย
โอ้
เพิ่นก็กินนมเดะ
ยบ่มีเอ้ย
เราก็บ่มีเงินก็ซื้อนมอันมะลิให้เพิ่นกิน จนได้พ่อเตียงมาแล้วเพิ่นก็ได้ซื้อนมมาให้
เออ
อ
กิน จั่งได้เป็นคนมาซุมื้อนี้
ืม
โดย
แต่ทีแรกก็หัวโปก้นลีบหั้นแหละ เขาจนว่าลูกผู้ข้านี่เป็นโรคโปลิโอเดะ หัวโปก้นลีบ
โดยหัวโปกนลีบโปลิโอ
เพราะว่าบ่มีเงินซื้อนมให้เพิ่นกิน เพราะว่าผู้ข้าก็ไปหาจีกเลาจีกอ้อยมาขายเดะ
โดย
จักซื้อยาแหน่
เออ
ซื้อนมให้ลูกแหน่
แม่นแม่น
โดย
โดย ๆ
คันบ่ได้พ่อเตียงมาโผดก็คือสิบ่ได้ฮอดมื้อนี้
เป็นเสาหลักของครอบครัวผัดบ่มีผู้ชายครึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
ลูก โดย
ซา อ่า ผู้หญิงเราหั้นนะไปหาเวียกเฮ็ด อั่น อยู่บ่อนอื่นก็ยากเดะเพราะว่าเรามีลูกน้อยอีกหั้นนะ
แม่นๆโดย ๆ
โดย ไปทางใดก็ไปบ่ได้ยากลูก
เออ
อืมเฮ็ด
อีกอย่างแม่
แม่น
จั่งใด
ก็ออดๆแอดๆอยู่ปะบ่ได้เดะ เพราะว่ากลางคืนมาแล้วเพิ่นฮอดโมงเพิ่นก็เจ็บโลดลุกมาแล้วแหละ
โดยแม่นแม่น
บ่ได้นอนก๊อกๆแก๊กๆอยู่
เออ
มาหากินยา
โดย
ถิ้มไปก็บ่ได้บัด
จักสิหาแนวใดเนาะอยู่กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแล้ว
สี่คน สี่คนห้าคนเพิ่นก็ได้ครอบครัว
อดเอาเอื้อยอดทน ส่ำซาลูกใหญ่หั้นนะ
แม่น
ส่ำซาลูกใหญ่
ใหญ่มาแล้วเลี้ยงแม่เด้อนางเด้อ เป็นคนรู้ผู้ดีทั้งสามหั้นแหละเนาะ
อือ โดย ให้ ให้แม่ได้พึ่งพาอาศัย
แม่น แม่น
บัดนี้แม่เลี้ยงเจ้า บัดนี้เจ้าก็เลี้ยงแม่เด้อลูกเด้อ โดย
โดย โดย
โดย
คือน้องสาวเพิ่นก็เป็นคนรู้อยู่ดอก
โดย
โดยรู้
น้องชาย
โดย
รู้จักความอยู่
ก็ผู้ทางนะ
โดย
โดย รู้ความอยู่หั้นนะ
โดย เวลาพาไปหาอยู่หากินเพิ่นก็ไป หาหน่อไม้หน่อตอกหั้นนะ
เออ
โดย
ก็บ่ได้ขี้คร้าน แม่ชวนไปทางใดก็ไปเบิดโดย
หั้นแหละถึงว่าเลาสิหากินพอกุ้มปากกุ้มหยัง เลาก็ยังแบบอยากให้ลูก อยากส่งเสริมลูกหั้นนะ
โดย
แม่นแม่น
ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียน
อยากให้ลูกได้ร่ำได้เรียน
โดยแม่นแล้ว
โดย
เพราะว่าเรามันบ่มีโอกาสเดะ
ก็ถือถือว่าคันว่าบ่บ่เก่งหนังสือนี่ก็ โอ้ ยากเนาะ เฮ็ดหยังก็พี่น้องเอ้ย
ยากยากยาก
ยากหั้นแหละ
คันเราไปทำงานทำการเพิ่นก็ถามเด้อเอ้ย เจ้าเป็นหนังสืออยู่บ่หั้นนะ
โดย
โดยโดย
อย่างน้อยก็ให้เป็นหนังสือคิดเลขเป็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยคำนวณเป็นหั้นนะเอื้อย
โดย
โดย
อย่างน้อยบ่ได้หยังแท้แท้ คันว่าบ่ได้เฮ็ด อั่น บ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ คันบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายคนก็ให้ลูกหั้นได้ร่ำได้เรียน
โดย โดย
โดย
บ่ให้เป็นคนกึกว่าซั้นซะ
โดย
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 หั้นแหละเนาะเอื้อยเนาะ คือซุมเรามามื้อนี้ บ่าวภามีและสาวลำพรก็มีแนวมามอบให้ ก็คือพ่อลุงเพิ่นผู้เพิ่นเคยช่วยเอื้อยเข้ามาหลายเทื่อหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
โดย
เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นได้ให้เรานี่ซื้อข้าวมาให้สองกระสอบ
โดย
แล้วก็เงินจำนวนหนึ่ง
โดย
เนาะ ไปจั่งใดไปเอานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่รถพู้นแหละเนาะ
โดยไป ไปเอื้อยไป
มายังลูก
โดย ไปไปเอานำกันพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิย่อได้บ่ลูก
มามา
ป๊าสะออนดอกไม้เพิ่นงามอีหลีนี่
งามเด้อดอกไม้เลาปลูกนะ
โดย
โดย
เจ้าสิขึ้นบ่
มา ๆ เดี๋ยวข้อยสิขึ้นไปนั่น
แก้วเด้อ
ได้อยู่บ่เอื้อยเจ้า
โดย ๆ ได้อยู่ โดย ได้อยู่
เด้อ
อันให้สาวลำพรหามกับเอื้อยก็ได้เดี๋ยวข้อยสิหามไปตัวนี้เด้อ
อ้า เอาผู้เดียวเลยบ่
ได้บ่
ฮะ
หามเอาก็ได้ สองโล
ปีนจึกจักจึก
ห้าสิบโลได้บ่พอมี
ห้าสิบโล
เจ็บแอวเลยเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาสองเที่ยวก็ได้ข้อยว่า
หามเอาก็ได้มา
มา
โดย
เดี๋ยวข้อยลงก่อน
ได้บ่
ได้บ่
ฮะ
อึบได้อยู่สาวลำพร
ได้บ่เอื้อย
ได้อยู่ได้อยู่ โดย
คือสิกุ้มโดนเติบอยู่ดอกเนาะเอ้ยเนาะ
โดย กุ้มโดนอยู่ เพราะว่าบ่ได้เปลืองปานใดนะ
เบิ่งล่ะอึบสองกระสอบคือสิกุ้มโดนอยู่ดอกเฮาว่า
โดย
มาเดี๋ยวเราเอากระเป๋าฮามี่ก็ได้บัดนี้
แล้
<laughs> มา
เปลี่ยนกัน
วเป็น เปลี่ยนบ่
อ่ะ
โดย
โดย
อึบ
ไป
ปาโธ่
มา มาเดี๋ยวข้อยย่างก่อน
โดย
อย่าอันนั้นได้ล้มได้
โดย ขี้หิน
โยบ่ดีเป็นร้อยกิโลเนาะสองสอบ
โดย
วิ
เอ็ด
ฮึบ มาอีหละ
โดยเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยข้าวสารสองกระสอบถือว่า
โดย
อ่ากระสอบหนึ่งห้าสิบโลเนาะยิบปากเลย
โดย
คืออยู่พี่ในสอบหนึ่งเท่าไรเอ้ยเพิ่นขายให้
ก็บ่ได้ซื้อแต่โดนแหละ
เอ อถ้าว่าเป็นโลก็โห
คือว่าเจ็ดเจ็ดแสนห้าบ่
เจ็ดแสนห้า
โดยเดี๋ยวนี้เจ็ดแสนกว่า
โดย เจ็ดแสนห้า
โดยโดย
แม่น
อันนี้ให้ซื้อบอลลึงกันเพิ่นก็ลดให้เจ็ดแสนสาม
สอบ โดย
เนาะเอ้ยเนาะเจ็ดแสนสามปลายๆนี่แหละเอ้ยเพราะว่าข้าวก็เพิ่นจะไล่เป็นโลบางเทื่อก็ห้าพันห้าร้อยเนาะอ่าสิบห้าพันห้าร้อย
โดยแม่น
หั้นนะ บางเทื่อก็สิบเจ็ดพันห้าร้อย
เราซื้ออยู่ในโรงสีก็เลยว่าราคาลดลงแหน่
เพราะว่าเพิ่นนั่น
แม่นแม่น
คันอยู่ในร้านเดี๋ยวนี้
ใช้รถมาขายแหละเจ็ดแสนห้า ห้าสิบโล
เออ
เพิ่นสิมาตลอดเด้วันเสาร์
อ๋อ ก็แม่นหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นแล่นมาส่ง
โดย
เนาะ
นั่นแหละน้องน้ำเพชรเป็นจั่งใดความรู้สึกน้องล่ะ
โดย
เป็นไงดีใจ
บอกเพิ่นแหน่
ดีใจอยู่บ่
บ่พ่อมาช่วยมันเห็น
ดีใจ
โดย
<laughs>
อืม
นั่นแหละเนาะคือเฮามามื้อนี้เอ้ยก็ทางพ่อลุงหั้นแหละเพิ่นเคยให้ซุมเฮาเป็นสะพานบุญให้แต่ก่อนเนาะสาวลำพร
โดยแม่น
มื้อนี้เพิ่นก็ให้ซุมเฮาซื้อข้าวสองกระสอบมาให้แล้วก็จำนวนเงินเนาะ
โดย
ห้าแสนห้าแสนนี่แหละก็อยากให้เอื้อยเก็บไว้อ่าซื้ออยู่สู่กินเนาะในครอบครัวหั้นแหละใช้จ่ายต่างๆหั้นแหละเอื้อยเอ้ยอ่าน้องหล่ะจำนวนเงิน
โดย นกมือลูก
อ่าจำนวนเงินห้าแสนเนาะ
โดย
โดยบ่ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินน้องน้ำเพชรเนาะ
โดย
อ่า สุดท้ายนี้เนาะเอื้อยเนาะ เราก็อยากให้เอื้อย
นบมือลูก
อ่า ยกมืองามๆ ขอบบุญขอบคุณ
ยกมือขึ้นลูก
นบมือขึ้น
อ่า ทางพ่อเด้อเนาะ เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศหั้นแหละ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม อ่ะฝากขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นแหน่เนาะ
โดยโดย สาธุนี่เด้อผู้ข้าพร้อมด้วยครอบครัวนี่แหละก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นทั้งพ่ออยู่ต่างประเทศเนาะ
โดย
ก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมสิ่งสมปรารถนา นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
สาธุ อ่ะ เอาไมค์ให้น้องน้ำเพชรขอบบุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นก่อนเนาะ
โดย โดย
อ่า อวยพรให้เพิ่นเด้อล่ะเด้อ
โดย
พรเด้อเด้อ
อวยพรพ่อ
อ่า ฝากให้
ยกมือขึ้นลูกจับ
อวยพรพ่อนบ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 อันนี้มือเจ้านี่อ่ะเก็บอันนี้ลูกเงินอ่ะอวยพรพ่อเด้อ
โดยทั้งพ่อลุง อ่ะ โดย
ขอบใจหลายๆให้ร่ำให้รวยตกไผบ่ให้ไหม้ตกน้ำบ่ให้ไหล
ให้พรเพิ่นลูกให้พรพ่อไว้
นอนหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน สาธุ
สาธุเนาะ
สาธุ โดย
อยู่ดีมีแฮง จั่งใดก็พู้นแหละ มีโอกาสมื้อหน้ามื้อในพู้นแหละเอื้อยเอ้ยเนาะ แต่ว่ามาทางพี่ก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ โดย อาจั่งใดคลิปนี้จุมเฮาสิได้กลับปะก่อนเด้อเอื้อยเด้อ เพราะว่าสิไปทางพู้นอีกเนาะ
โดยกลับป้าก่อนบัดนี้
สองพ่อพ่อแม่สองคนกันก็ให้บุญค้ำบุญชูเด้อพ่อเด้
โ
ออย่าบก
โดยส
ดยสา
เจ็บอย่าล้มมาชก
าธุ
ธุแม่ตู้เอ้ย
มาช่วยพ่อผู้ข้าให้อยู่ดีมีสุข
เดินทางกันตลอดปลอดภัยเด้
ให้อยู่ดีมีแฮงความสุขความเย็นสุขกายสุขใจนั่งกินนั่งทานเกิดชั้นใดก็ดีเด้อแม่เด้
อ อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยจะจักกระดาปีใหม่เลย
เอาสาธุกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อสา
กลับก่อนอยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดสุขุ
โดยก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวพามีมามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทาง อ่า พ่อลุงเนาะพี่น้องเนาะ พ่อลุงใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามว่าเพิ่นอยู่ประเทศใดเนาะ ที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวพามีและสาวลำพรซื้อข้าวมาให้ครอบครัวน้องน้ำเพชรเนาะ เอื้อยพรพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณทางพ่อลุงหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลุงเด้อ บ่ว่าเจ้าสิทำธุรกิจการงานค้าขายเนาะ ครอบครัวพ่อทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ราบรื่น เบิดสุขุสุคนพ่อเอ๋ยเนาะ ไปบ่ให้คามาบ่ให้ข้อง ให้อยู่ดีมีแฮงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะพ่อเอ๋ยเนาะ ที่ว่าให้ครอบ ให้ฝากเงินมาพี่น้องเนาะ ให้ครอบครัวของ อ่า น้องน้ำเพชร และก็ให้บ่าวพามีไว้วางใจบ่าวพามี และก็สาวลำพรเป็นสะพานบุญให้ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนั่นแหละพ่อเอ๋ยเนาะ ที่ว่าเบิ่งแยง อ่า คนลาวคือกันเนาะ จั่งใดก็ทางบ่าวพามีก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ จั่งใดคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยทางบ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องลาไปแล้ว สบายดี สบายดี